เวลาปิดฉากแล้วสินะ จุดจบอันศักดิ์สิทธิ์
ไม่อร่อยอ่ะไอ้อะ อ้าวไม่จัง อ้าวไม่จัง หืมไม่กลัวเลยนี่นา ถึงกล้ามายุ่งกับฉันเนี่ย ไอ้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 อะ ที่นี่แปลกจัง อืม อะ ไอ้อะไอ้อะยุ่งเหยิงไปหมดแล้วนะไอ้อะ อะ ที่นี่ เอ้ย ตกใจหมดเลยไอ้อะไอ้อะไอ้อะ ไม่อร่อยไอ้อะ ไม่อร่อยไอ้อะ ไอ้อะจัง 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 หืมไม่กลัวเลยนี่นาถึงกล้ามายุ่งกับฉันเนี่ย ที่นี่แปลกจังอืม อะ ไอ้อะไอ้อะยุ่งเหยิงไปหมดแล้วนะ อะ ที่นี่ เอ้ย ตกใจหมดเลย
Thank you everyone who came to watch my clip.